มือสอง jk ขอนำเสนอรถ Mazda สอง ปี สองพันสิบสี่ นะคะ เป็นรถเก๋งตัวรองท๊อปค่ะ สภาพดีพร้อมขับใช้งานกันได้เลยนะคะ เป็นรถบ้านแท้ๆ เจ้าของสองมือค่ะ ไม่เคยแก๊ส ไม่เคยชนหนักนะคะ โครงสร้างยังเดิมๆ ตลอดทั้งคันเลยด้วยค่ะ สีสันภายนอกนะคะ ดูสวยภายในหุ้มเบาะหนัง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน พร้อมจอค่ะ ภาษีพรบปี หกเก้า สามารถใช้ยาวๆต่อกันไปได้เลย เครื่องเกียร์สมบูรณ์ดี ช่วงล่างยังโอเค รถพร้อมใช้นะคะ เล่มเอกสารมีให้ครบค่ะ ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาท ราคานี้เงินสดนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหารถไปใช้นะคะ กำลังเล็งๆรุ่นนี้อยู่ รถยนต์คันนี้สภาพสวยนะคะ พร้อมใช้พร้อมขับไม่มีงานเก็บเพิ่มเติมค่ะ ติดต่อนัดดูรถทดลองขับนะคะ รถอยู่แถวลาดหลุมแก้วปทุมธานี โทรนัดหมายล่วงหน้า โทรอัปเดตสถานะของตัวรถก่อนออกเดินทางด้วยนะคะ นัดล่วงหน้าค่ะ เพื่อความสะดวกทั้งสองฝ่ายและเราได้มั่นใจว่าเขายังไม่ขาย จะได้ไม่เสียเที่ยวเสียเวลากันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ